สวัสดีครับเพื่อนๆครับอ่า ตอนนี้นาฬิกาอยู่ที่ข้อมือเพื่อนๆมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนได้ใช้บ้างหรือเปล่าครับ สมมติว่าตอนนี้เราจะไปเซเว่นนะครับ แล้วก็ไปกดนี่ครับ ด้านบนขวามือครับ เราสามารถหาเซเว่นใกล้มือใกล้ที่สุดนะครับ ลงไปข้างล่างครับ ไปที่เนวี่นะครับ แล้วก็ หาจุดสนใจที่ใกล้ที่สุดนะครับ ช้อปปิ้งก็ได้นะครับ ช้อปปิ้งครับ รอบๆเรามีอะไรบ้างลองดูครับ ไม่ก็ลงมาครับ เห็นไหม เซเว่นอีเลฟเว่นครับ กดครับ ไปเลยครับ ครับ จากเส้นทางนะครับเซเว่นก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ประมาณสามกิโลครับ เดี๋ยว เพื่อนๆดูว่าซื้ออะไรไปบ้างครับ ครับ ตอนนี้เรากลับเซเว่นนะครับ ได้ของเต็มนะครับ สิ่งที่ได้จากเซเว่นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ขอให้เพื่อนใช้นาฬิกาเป็นประโยชน์นะครับ